อืม
สวัสดีครับเพื่อนๆ ทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็จะมาอัปเดตต้นหอมของเรานะครับผม อันนี้เป็นปั่นรอบที่สองแล้วนะครับ ปั่นรอบที่สองแล้ว ดูอัปเดตต้นหอมดู เพื่อนๆลองดูดิ สูงสูงเท่าเอวแล้วเนี่ยครับผม อันนี้เป็นรอบที่สองนะครับเนี่ยที่เราปั่นหอมไปนะครับผม แล้วก็ ประมาณอายุก็จะประมาณสองเดือนแล้วนะครับผม เนี่ย ดูแล้วดูลำต้นเขาผมให้ดูลำต้นเขานะครับ มาดูเนี่ย ดู ลำต้นเขา ลำต้นต้นหอมนะใหญ่แล้วครับเท่านิ้วโป้แล้วนะครับ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับผมจะใหญ่มากเลยจะประมาณสองสองสองนิ้วเนี่ยนี่ประมาณเข้าเดือนที่สองเนี่ยนะเนาะเข้าเดือนที่สองแล้วเนี่ยประมาณเท่าเอวแล้วเนี่ยครับผม โอเคครับเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับผมเหมือนเดิมครับอยู่กับรถคู่ใจนี่ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับผมอันนี้เป็นปั่นรอบที่สองนะครับผมเข้าสองเดือนอายุอายุสองเดือนแล้วนะครับผม นี่ครับปั่นร่องนี่ครับปั่นร่องรอบสองก็จะประมาณนี้นะครับผมนี่ อันนี้เดือนเข้าเดือนที่สองแล้วต้นหอมของเราน่ะ เดี๋ยวผมสูงร้อยเจ็ดสิบนะครับผมสูงเท่าเอวแล้วเนี่ยต้นหอมสองเดือนน่ะ เนี่ยดูรอบที่สามน่ะคอยดูนะครับว่าจะ
จะจะถึงเอว
สูงเท่าไหนครับผมเนี่ยบรรยากาศวันนี้ก็ครึ้มๆนะครับผมเหมือนฝนจะตกอยู่เกาหลียังไงก็ได้ทำงานเหมือนเดิมครับ วันนี้ก็ปั่นหอมก็เหมือนเดิมครับสามคน รวมเท่าแก่คนหนึ่งครับผม โอเคครับผมยังไงก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม ฮะ
เริ่มปั่นมาเลยค่ะ
ครับผมเดี๋ยวจะปั่นให้ดูนะครับ ไม่จับไข่กระจายเนี่ย โอ้โหโอ้โห เอ้ย เอ้ย ไม่ได้หรอมันกว่าจะถึงเนี่ย ฮะ